Good. When I say don't take your time, baby, I mean it. 'Cause when I got you on my mind, baby, I need it now.
สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาเจอกับเพียวกันอีกแล้วนะจ๊ะ วันนี้นะคะเพียวก็จะมาทำคลิปเป็นคลิปแต่งหน้านะคะเป็น Everyday look แต่ว่าเป็นแบบฉบับคุมมันกันน้ำแล้วก็กันเหงื่อนั่นเองนะคะทุกคนและที่สำคัญก็คือใช้ของจาก 7-Eleven ที่ราคาถูกมากแล้วก็ใช้ไม่กี่ชิ้นเท่านั้นเองนะคะก็จะได้ ใส่ๆวัยรุ่นชอบแบบนี้แต่ว่าจะเจอเหงื่อเจอแดดเจอความร้อนหรือว่าเจอน้ำสาดใส่แค่ไหนก็ยังอยู่นะจ๊ะก็ลุคนี้นะคะจะง่ายแล้วก็ใช้ของน้อยชิ้นขนาดไหนเนี่ยก็เดี๋ยวไปดูกันเลยจ้า เริ่มกันเลยค่ะเดี๋ยวก่อนอื่นนะคะเพียวขอบำรุงผิวของเราก่อนที่เราจะไปแต่งหน้านะคะวันนี้เพียวจะใช้เป็นตัวนี้เลยจ้านามุ Life Snail White Serum อันนี้นะคะเป็นเซรั่มเข้มข้นนะทุกคนเพียวไปอ่านรีวิวมานะคะเขาบอกว่าตัวนี้จะช่วยบำรุงให้ผิวของเรานะคะมีสุขภาพดีกระจ่างใสแล้วก็เต่งตึงขึ้นนะเดี๋ยวให้ดูเนื้อสัมผัสนะคะคือตัว Snail White ซองๆเนี่ยเพียวใช้ไปหลายคลิปแล้วเนาะมาอันนี้นะจ๊ะ นี่ เห็นไหมก็จะเป็นตามแบบฉบับของ Snail White เลยนะคะเป็นแบบมีความนุ่มๆนะคะแล้วก็เนี่ยยืดยืดยืดแบบนี้ได้ด้วยนะแบบนี้จะช่วยเพิ่มความชุ่มชื้นในผิวของเรานะพอใช้แล้วอะเพียวรู้สึกว่าผิวมันดูแบบนุ่มๆขึ้นนะคะตัวนี้นะคะเขาก็มีส่วนผสมของคอลลาเจนจากเมือกหอยทากแล้วก็กิกะไวนะคะก็จะช่วยทำให้ผิวของเราเนี่ยกระจ่างใสเต่งตึงแล้วก็ดูสุขภาพดีขึ้นค่ะทุกคนเพียวชอบเนื้อมากเลยอะเนื้อเขามันจะมีความแบบตามแบบฉบับของ Snail White เลยอะมันจะนุ่มๆยืดๆเด้งๆนะคะพอทาไปแล้วเรารู้สึกเหมือนเขาไปเติมน้ำให้กับผิวด้วยนะทุกคนที่สำคัญนะเขาหาซื้อง่ายมากๆเลยนะคะเพราะว่าหาซื้อได้ที่ 7-Eleven นะคะแล้วก็ราคาเนี้ยสบายกระเป๋ามากๆเลยเพราะว่าราคาเพียงแค่39 บาทมาถึงขั้นตอนต่อมานะคะก็คือขั้นตอนการจัดการผิวของเรานั่นเองขั้นตอนนี้เนี่ยเพียวว่าก็สำคัญเหมือนกันนะคะก็คือขั้นตอนการลงรองพื้นจ้าแบบถ้าเราจะต้องออกไปเจอแดดหนักๆอะไรอย่างงี้ใช่ไหมทุกคนออกไปเจอทั้งแดดทั้งความร้อนอะไรอย่างเงี้ยเราก็ต้องหารองพื้นที่มันไม่ทำให้หน้าเราเยิ้มนะคะวันนี้ค่ะเพียวจะใช้เป็นนี่เลยจ้าเป็น nami Makeup Pro BB Wet to Powder SPF 40 PA บวกบวกบวกค่ะตัวนี้นะเพียวว่าเพื่อนๆน่าจะคุ้นตากันอยู่นะคะเพราะว่าเพียวเคยใช้ในคลิปก่อนหน้านี้มาแล้วนะแล้วเขาก็มีขายที่ 7-Eleven ด้วยนะคะแต่ว่าตัวที่เพียวกำลังถืออยู่ตอนนี้เลยนะเขามีการปรับสูตรใหม่จ้าที่เขาบอกว่าเป๊ะกว่าเดิมนะก็คือล็อกผิวเป๊ะตลอดวันปกปิดมากขึ้นคุมมันมากขึ้นและกันแดดมากขึ้นด้วยนะคะเพียวเคยใช้สูตรเดิมของเขามาแล้วก็ชอบมากๆอยู่แล้วนะคะทีนี้เนี่ยพอเขาบอกว่ามีการปรับสูตรใหม่คุมมันกว่าเดิมก็เลยแบบอยากลองมากเลยนะทุกคนเดี๋ยวมาดูเนื้อของเขากันดีกว่าว่าเนื้อของเขาจะประมาณไหนนะจ๊ะ เพียวชอบ BB ของ nami ตรงที่เนื้อเขาอะมันค่อนข้างจะเกลี่ยง่ายเนื้อสัมผัสเขาอะพอเราเกลี่ยไปบนหน้าเราแล้วปุ๊บอะเขาก็จะเซ็ตตัวกลายเป็นแป้งมันทำให้เรารู้สึกว่าเฮ้ยการแต่งหน้ามันดูง่ายแล้วก็เร็วขึ้นนะคะทุกคนแต่เนื้อก็คือเกลี่ยง่ายดีงามมากแล้วก็นี่นะคะสีของเขาเนี่ยจะเป็นสีเป็นแบบ undertone เหลืองนะคะก็คือสาวไทยเนี่ยสามารถใช้ได้เลยเนื้อ BB นะคะก็คือสีจะชัดเหมือนตัวรองพื้นปกติที่เราใช้กันเลยค่ะปกปิดได้ดีมากด้วยนะทุกคนเดี๋ยวเพียวจะลองข้างนี้ให้ดูนะข้างที่เพียวมีรอยสิวแบบนี้นะคะ เราก็สามารถบิวเพิ่มเข้าไปได้นะคะถ้าเราจะเน้นให้เขาแบบปกปิดตอนแรกเพียวนึกว่ามันจะหนาแบบหนามากแล้วคืออย่างเพียวเป็นคนผิวผสมค่อนไปทางแห้งอ่ะจะมีความรู้สึกไม่ชอบ BB หรือรองพื้นที่มันหนาแล้วดูเป็นแป้งเกินไปอะค่ะดูหนาๆหนักๆเกินไปแต่ตัวนี้คือแบบเฮ้ยสบายมากสบายผิว ข้างนี้ก็คือจะเห็นพวกรอยกระ ข้างนี้ก็คือเขามีการแบบ เก็บรอยปกปิดได้ค่อนข้างดีแล้วก็เนื้อคือแบบดีมากทุกคนไม่ได้รู้สึกแบบหนักหน้าแบบไม่ได้รู้สึกผิวอึดอัดอะยังสบายผิวอยู่นะคะแล้วก็เดี๋ยวสักพักหนึ่งเขาจะเปลี่ยนตัวเซตเป็นแป้งนะก็ทำให้ผิวของเราเนี่ยมันจะยิ่งดูแมตต์มากยิ่งขึ้นนะคะก็เดี๋ยวเพียวมาทาอีกข้างเลย นี่เสร็จแล้วเพียวรู้สึกว่าเขาปรับให้หน้าเรามันดูแบบสว่างขึ้นมานิดนึงด้วยนะทุกคนดูแบบปรับสีผิวให้เรานะคะแล้วก็ปรับสภาพผิวของเราให้มันดูเรียบเนียนขึ้นนะคะนี่นะเหมือนเขาก็จะเริ่มเซ็ตตัวแล้วนะคะจะเป็นเหมือนแบบแป้งแมตต์นิดนึงนะทุกคนใครที่มีรอยดำหรือว่ารอยอะไรที่เห็นชัดตัวนี้เขาก็สามารถบิวเพิ่มได้นะคะเพื่อนๆก็สามารถกดแต้มๆเพิ่มเข้าไปได้อีกนะก็ช่วยปกปิดมากยิ่งขึ้นนะคะระหว่างนี้เดี๋ยวเรามาเขียนคิ้วรอผิวของเราเลยค่ะ เสร็จแล้วไม่รอช้ามาแต่งตาแต่งแก้มแต่งปากไปเลยจ้ะ เอ๊ะทำไมเราถึงสามารถแต่งพร้อมกันได้ขนาดนั้นเลย เพราะว่าวันนี้นะคะเพียวจะใช้เป็นแบบครีมบลัชนั่นเองทุกคน ซึ่งตัวครีมบลัชเนี่ยเขาสามารถใช้ได้ทั้งตาแก้มแล้วก็ปากนะคะ และที่เพียวจะใช้ในวันนี้เป็นของนี่เลยจ้าชะแดมของ nami เหมือนกัน อันนี้เพียวก็ไปเจอในเซเว่นนะคะ เป็น nami Makeup Pro So Chic Moisture Matte Lip and Cheek นะคะ นี่เพียวก็ไปเจอในเซเว่นมานะทุกคนก็คือมันดีงามมากๆ เพียวเห็นสีก่อน สีเป็นอะไรที่เราโดนใจเรามากนะ เดี๋ยวเรามาดูสี2สีนี้เลยนะจ๊ะ อันนี้เพียวได้เบอร์2กับเบอร์4มา เดี๋ยวดูเบอร์2ก่อน เบอร์2นะคะ เขาชื่อว่า Brick Brown นะคะ ก็น่าจะออกเป็นแบบส้มๆอิดๆอะไรอย่างนี้เนาะชะแดมนี่นะคะ คือสีเบอร์2นะคะ เบอร์1ได้มาก็คือเบอร์4จ้า เบอร์4อันนี้ชื่อว่า Sweet Coral นะคะชะแดมและนี่ก็คือเบอร์4นะคะ นี่จะอ่อนกว่าสีเบอร์2ก็คือถ้าเอา2สีนี้มาทา ombre กันจะสวยมากเลยนะทุกคนเพียวจะใช้สีเบอร์4นะคะ Sweet Coral นะ แต้มไปที่เปลือกตาของเราเบาๆนะคะ เราก็จะเกลี่ย ง่ายๆ เราเอาสีเข้มเบอร์2นะคะ แต้มๆตรงปลายๆนิดนึงให้มันดูแบบว่ามีการไล่ส่งไล่สีเนาะ โอเคค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เพียวก็จะใช้เบอร์2นะคะ มาทาแก้ม วันนี้เราอยากได้แก้มดูแบบ summer summer เนาะแต่สีเนี้ยมันก็เข้ากับความเป็น summer summer อยู่เหมือนกันนะทุกคน ค่อยๆแต้มก่อนนะทุกคน เพราะว่าสีเขาชัดมาก แล้วเราก็ค่อยๆเติมเอานะคะ แต่เขาเกลี่ยง่ายอ่ะ มันก็เลยแบบไม่ทรมานในการเกลี่ย เป็น everyday ที่ง่ายมากทุกคน ขอตรงจมูกให้มันดูแดงๆหน่อย เพิ่มความน่ารักแสนซนนะคะ ดูมีสีสันขึ้นมาบนใบหน้านะคะ เดี๋ยวเพียวจะทาเบอร์4ลงไปบนปากของเราก่อนนะคะ คืออันนี้เขาจะสีอ่อนกว่าเบอร์2นะ มันก็จะได้เป็นเหมือนแบบ base ให้เราก่อนนะคะ แล้วก็ทาเบอร์2เข้าไปเพิ่มความกริบกรุบนะ เสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวขอปัดมาสคาร่านิดนึงนะคะ มาสคาร่าที่เพียวใช้ก็ใช้เป็นแบบ waterproof เหมือนกันนะคะทุกคน
Could. When I say don't take your time, baby, I mean it. 'Cause when I got you on my mind, baby, I need it now. We're gonna work somehow.
เมื่อกี้นะคะเพียวออกไปซื้อข้าวมานะทุกคน ความเก๋กูดีงามของรองพื้นอันนี้นะคะ โชว์ เขาไม่ติดหน้ากากเลย ดีมากดูดิ เนื่องจากว่าสถานการณ์ตอนนี้นะคะ เราก็อาจจะออกไปนอกบ้านไม่ได้นะทุกคน แต่ว่าเพียวก็อยากให้ทุกคนได้เห็นความกันน้ำได้ของเขานะ เผื่อแบบว่าเราออกไปข้างนอกเนี่ยแล้วเกิดฝนตกโปรยปรายลงมาพอดีนะคะใช่ว่าหน้าเราก็ยังจ้าอยู่อะไรอย่างเงี้ยนี่ต้องทำอย่างนี้เลยนะ ทุกคนคะ เริ่ม สีปากก็ไม่หลุดนะ เอาอีก เผื่อฝนตกแล้วแบบอย่างเงี้ย เราจะได้ไม่ต้องหลบเขาล้ม เพราะว่าหน้าเราเป๊ะอยู่อย่างนี้นะจ๊ะ ยังไงกันบ้างคะสำหรับ Everyday look ของเพียวนะที่แบบในเวอร์ชันคุมมันแล้วก็ใช้ของจาก 7-Eleven และที่สำคัญคือของแต่ละชิ้นราคาถูกมากเลยนะทุกคน อย่างเพียวรู้สึกว่าไอตัว Lip and Cheek ของ nami อะค่ะเขาคุ้มมากๆเลยเพราะว่าสามารถทาได้ทั้งตาปากแล้วก็แก้มนะ รองพื้นนะเพียวชอบมากเลยเพราะว่าเนื้อเขาอะค่อนข้างจะเบาสบายผิวมากๆนะคะ แล้วก็เข้ากับผิวเพียวมาก ดีงามมาก ก็เอามาฝากกันประมาณนี้นะคะสำหรับวันนี้เพียวไปก่อนนะจ๊ะทุกคน บ๊ายบาย